เป็นตัวแทน LYKN นะเป็นไงบ้างงานแฟชั่นมันเหมาะกับเราสองคนมาก
LYKN ยังไงน้องเลโก้
ยังไงเลโก้
ก็เลยนำเสนอเลย
คือ วันนี้เลโก้มาเป็นตัวแทนในเรื่องของแฟชั่น คือเนื่องจากเสื้อผ้าเนี่ยเราเป็นงานแบบ
เออ
Denim Fest แต่ว่าในวันนี้เลโก้เนี่ยจะมาเสนอในเรื่องของ การเป็น เทรนด์ใหม่เทรนด์หรี่ตาสัมภาษณ์
เออ ลีตา
ยังไงยังไงมันเกิดอะไร
หรี่ตาสัมภาษณ์
มันเกิดอะไรขึ้น
ขึ้น
ต้องขออนุญาตนิดนึงเพราะว่า
มันจ้าเหรอ
ไม่ใช่ยังไม่ใส่คอนแทคเลนส์ฮะ
อ๋
อ๋อ
พักตาอยู่ตอนนี้พักตาอยู่
อ
โอเค
เดี๋ยวใส่ตอนแบบออกงานจริงๆ
อ่ะแต่ว่าปกติเราแบบกับเดนิมมันเป็นแฟชั่นเดนิมมันเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันเป็นเหมือน safe zone สำหรับใครหลาย ๆ คนละกันครับผมที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะแต่งตัวยังไงดีก็เลยเลือกหยิบสิ่งที่มันมี ซึ่งในทุกตู้เสื้อผ้าเนี่ยต้องมีแน่นอนในเรื่องของยีนส์ครับผมใช่ถูกต้องไหม
เก่งมาก
แต่ใครในนี้เคยไม่ใส่ยีนไหมฮะ
นี่
ไม่อะใครเคยไม่ใส่ยีนเอามือขึ้นนู่นไม่มีเลย
ไม่มี
ทุกคนเอามือลงกันหมดเลยเนี่ยเห็นไหม
ตอบไม่ทันเลย
เออตุ้ย
ใช่ฮะ
แต่อย่างชุดวันนี้ยังไงคะนำเสนอเลย
ล่ะลูก
ครับผมเอาผมกันแล้วกันผมก็จะเป็นแบบ full denim อะไรเงี้ยคือผมว่ายีนมันง่ายมากสำหรับคนที่แบบอาจจะแบบไม่รู้ว่าจะแต่งตัวไงก็คือใส่ยีนทั้งตัวไปเลยก็เหมือนแบบมันก็เป็นเหมือนการแต่งตัวแล้วอะไรเงี้ยมันก็แฟชั่นแล้วการที่เราใส่ยีนทั้งตัวอะไรเงี้ย
และดูดีด้วยเห็นไหมครับทุกคน
อันนี้เป็นเหมือนลูกคุณหนูอะค่ะลูกคุณหนู
ถูกต้อง ลูกคุณหนูเหรอครับ
หรือยังไงเรามองว่าลุคไหนไม่ใช่คุณหนูหรือว่าเป็นยังไง
ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นลุคแนวหล่อง่าย
อ่าลอง
หล่อง่าย
หล่อ
ง่าย
อันนี้ขออนุญาตพูดเองก่อนเลย
ง่าย
เออ
นะครับผม
ซึ่งเลโก้คือเท่เท่
เท่ง่าย
ครับผมก็จะเป็นแบบว่าอันนี้จะเป็น full denim ของเลโก้จะเป็น half denim ครับผม เดี๋ยวเอาให้ดูข้างๆ
เออไปไหนแล้วล่ะ
อ่
นั่นรอง
เออไปไหน
แป๊บเดียวนิด
า
อันนั้นรองเท้าหรือว่า
เดียวพอ อะไรนะฮะ
รองเท้าหรือตึก
ซ้อมเดินบนตึกมากกว่าครับผมใช่ครับผมอยากแบบว่าสัมผัสบรรยากาศข้างบนด้วย เพราะว่าวันนี้
สูงเท่ากันเลยมัน
เรียกได้ว่าแฟนคลับมาเยอะมากๆเลยหลากหลายชั้น แล้วก็เดี๋ยวจะได้เจอพี่อ้ำด้วยครับผมก็เลยอยากบอกว่า
อุ้ย
ตื่นเต้นมากๆเลย วันนี้เหมือนได้มาออกทั้งงานของสลันแล้วก็พัชราภากรุ๊ปเลยฮะ
อ่า อ่
โอ้ย
ใช
า
่
เป็นไงบ้างคะพูดถึงพี่อ้ำเราแบบ
กำลัง
ตาม
จะมันจะอยู่เฟรมเดียวกันแล้ว
ติดตามมานานมากเลยเนาะเราสองคนก็รู้จักพี่อ้ำมาโดยตลอดครับผมแล้วก็แบบติดตามผลงานพี่เขามาโดยตลอดแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลย
ถูกต้อง
นี่ปกติแม่ผมอะครับแบบเวลามีงานอะไรเงี้ยเขาแค่จะมาส่งเฉยๆแล้วก็กลับอะไรเงี้ยครับแต่ว่าวันนี้ทั้งแม่ทั้งแมวก็คืออยากมาดูพี่อ้ำด้วยครับผม
อยู่แถวนี้
แมวด้วยเหรอ
ใช่
ใช่อยู่แถวนี้
อยู่รอดูพี่อ้ำเลยครับตอนนี้ซื้อของปั๊มบัตรจอดรถเรียบร้อยครับผม
เออเลย
ใช่
อ่ะพี่ตุ้ยล่ะ
แสดงว่าตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากกว่าลูกอีกครับผม
อ๋อ
ตุ้ยล่ะคะติดตามพี่อ้ำบ้างไหม
ครับ ก็ดีใจครับคือเราติดตามผลงานเขามาตั้งนานแล้วตั้งแต่แบบโอ้ยังไม่เริ่มเต้นเลยครับตอนนั้นจนตอนนี้ก็
อ่า
ทำอาชีพเต้นแล้วนะครับก็
อ่า
ยังติดตามพี่อ้ำอยู่
และร้องเพลงได้ด้วยครับผม
ใช่ครับก็ดีใจที่จะได้เจอพี่อ้ำแล้วก็พี่ดีเจมะตูมด้วยนะครับใช่
ถูกต้องครับผม
วันนี้มีโอกาสจะขอถ่ายรูปกับพี่อ้ำบ้างไหม
ถ้าพี่อ้ำให้เกียรติถ่ายรูปกับพวกเราดีกว่าเราก็อยากจะถ่าย
ใช
อ๋
่
รูป
อ
จริงๆอยากถ่ายกับทุกคนเลยนะครับ
ถ้าเขาสะดวกว่างก็อย่าไปขอถ่ายรูปก็ได้ครับผม
ใช่เพราะวันนี้เราแบบชุดเราสวยมากจริง
อ่า
บอกแฟนๆหน่อยว่าการมาร่วมงานสลันวันนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะ ของ
ครับผมก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการมาเปิดคอลเลกชันใหม่ของสลันวันนี้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนรู้จักสลันเยอะๆเพราะว่าเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่โอ้โหสวยงามมากๆแล้วก็
และยิ่งเป็นดีไซเนอร์ไทยด้วยครับผมก็อ่ยากสนับสนุนให้ทุกคนนะครับแบบได้ใช้เสื้อผ้าของคนไทยนะครับบอกเลยเลยว่าชาติไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับผม
ใช
อ่ะงานพวกเราบ้าง
งานเราอ่ะ
ครับผม
ปีหน้าได้ข่าวว่าแบบอูฟูอาฟ้ามาก
อูฟูมากเลย
ตามอลังการ
โกหกครับล้อเล่นไม่มีหรอกหยอกเล่น
เฮ้ย
มีอยู่
มีครับผมบอกได้เลยว่าปีหน้าเนี่ยทุกคนเนี่ยจะได้เห็นหน้า LYKN อยู่ตามโซเชียลแบบตลอดปีเลย
ใช
เออ
ครับผ่มแต่ว่าจะเริ่มเดือนไหนก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามนะครับ
ได้ข่าวว่าเตรียมโปรเจกต์ Around the World ด้วย
ใช่เป็นการทัวร์
ทำไมพี่ตุ้ย
คือเป็นการทัวร์เราก็จะได้ไปเจอแฟนๆมากขึ้น
World เออ
นะครับผมใน
ใช่ถูกต้องครับผม
ไทยก็หลายๆเมืองหลายๆที่ที่แบบว่าอาจจะยังไม่เคยไปหรือที่ไหนเคยไปแล้วก็อยากไปอีกเพราะว่าครั้งนี้จะเป็น Dusk and Dawn ก็คือเป็นคอนเสิร์ตรอบใหม่ของเราที่จะพาไปให้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราแสดงที่ไทยไปแล้ว2รอบด้วยกันหมดด้วยแหละ
หาพูด
ไม่เราซ้อมภาษาไปครบแล้วทั่วโลก
เขา
คือบอกเลยว่าแต่ละที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าได้เจอพวกเรานะครับก็อยากเจอทุกคนแล้วอยากให้ทุกคนมาเจอพวกเราเหมือนกัน
เออ เป็นไงบ้างกับศิลปิน RISER วงแรกที่ได้ World Tour
โอ้อะเป็นยังไงไหนพูดไปสิที่หมดด้วย2วันโซเอาอีกว้ายตายแล้ว เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ต
ไม่ต้องบอกก่อน
RISER ด้วยเนี่ยไหนละขายไปหน่อยสิ
ต้องบอกว่าต้องเพราะว่าก็เพราะว่าแบบแฟนคลับทุกคนนะครับผม
เออ
พูดถูก
ก็เลยแบบว่าทำให้แบบว่าทางผู้ใหญ่แล้วก็ทางผู้บริหารเนี่ยเขาเล็งเห็นว่าเออเราสามารถไปได้แล้วเรามี potential ที่จะสามารถแบบว่าไป captivate แบบแฟนคลับทั่วโลกได้อย่างเงี้ยครับผม
Captivate
ใช่ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ใช่เพราะเราด้วยส่วนหนึ่งครับผมน่าจะเพราะแบบแฟนคลับที่แบบว่าแสดงตัวว่าแบบอยู่แต่ละมุมของโลกด้วยอะไรเงี้ยผมทำให้เรารู้สึกว่า GMM แบบสามารถไปถึงตรงนั้นได้แล้วก็ดีใจมากๆครับผมว่าพวกเราก็รู้สึกว่าเป็นเป้าหมายตั้งแต่ก่อนเดบิวต์แล้วครับผมว่าอยากแบบเที่ยวรอบโลกอะไรเงี้ยครับผมใช่เที่ยวด้วยกันตอนนี้เริ่มยะเริ่มไม่แล้วฮะ
ถูกต้องเลย แต่เราบังคับอยู่แล้วครับเป็นแนวบังคับ
<laughs> เป็นไฟบังคับครับผมใช่
เออ สิ่งที่ต้องเตรียม
อ่า
คืออะไรบ้าง
ก็จะเป็นเสื้อผ้าดีๆที่เอ้ยสวยงามใส่
เฮ้ย
ใช
ได้หลาย
สบาย
่
สถานการณ์
ดี
ใช่เสื้อผ้าที่เรียกว่า
เป็นยีนไหมหรืออะไรอย่างงี้
เป็นยีนก็ได้อะไร
หรืออะไร
สลันไหมส
อย่างงี้
ก็ได้
ลันไหม
ซาลันนี่คืออันดับหนึ่ง
โอ
เอ้ยขายของ
้ยขาย
ต้องมีหยิบไปด้วยแหละต้องมี
เลิศ
ของ
หยิบไปด้วย
ต้องมาหยิบไปด้วยไม่ว่าจะเป็น Airport Look หรือว่าเป็นชุดนอน
แอร์พอร์ต
บางทีเราไปต่างที่
ใส่ยีนนอนเหรอ
อากาศเย็น
แอร์พอร์ตอ๋อ
อ๋อ
ผ้าเขาดีมาก
เออเออ
กันหนาวได้ด้วย
เลโก้ เลโก้ใส่สลัดอาบน้ำครับปกติ
ใช่
เอาสิ
เป็นการซักผ้าไปด้วยเพราะว่าใช่
อาบน้ำเลยเหรอ
<laughs>
ครับ
อย่ายอมเลยโก้สู้
เออ
อะไรนะ
เอ้ยอย่ายอมอย่ายอม
ไม่เป็นไรเก็บไว้บ้างครับปีหน้าน่าจะต้องใช้แรงเยอะ
คือ ใช่ใช่ใช่
เออ
นี่ขนาดปีนี้เขาโฆษณาตัวเองก่อนเลยว่าปี
ใช่
ว่า
นี้จะขายหล่อ
อ๋อ
ใช่
แล้วปีหน้า
ขายตลก
ก็ยังปีหน้าเริ่มจะคิดว่าจะกลับมาตลกแล้ว
เอ้ย
ใช่ปีนี้แบบ
มันเริ่มตั้งแต่ปีนี้เลยนะเนี่ย
อ๋อเหรอไม่ปีนี้ยังไม่ค่อยตลกมากเอามาปีหน้าดีกว่าใช่
อ๋อ
ปีหน้าปอดรั่วกันแน่ครับทุกคน
ปอดรั่วกันแน่ลอง
เออ
ปีหน้าเลโก้ผมยาวไหมลูก
ออกซิเจนทะลุปอด
อะไรนะ
ผมยาวไหม
ผมยาว
แล้วแต่โอกาส
แล้วแต่โอกาส
เฮ้ย
ก็ถ้าเกิด Dusk and Dawn เราผมยาวไปแล้วการที่เราต้องไปโปรโมทเนี่ย
เออ
ผมสั้น
อาจจะต้องลุกเอา
โอ้โห
เอาแล้วแต่โอกาส
ได้หมดเลย ได้หมดเลยก็แล้วแต่ความตื่นเต้นนะครับผมใช่ก็รอติดตามได้เลยครับผม
แต่ว่าปีหน้าเราก็ไม่ได้พักกันเลยใช่ไหม คิวคือแน่นเลย
ใช้คำว่าการไปเจอทุกคนคือการพักของพวกเรา
เอ้ย
แต่ต้องอย่าลืมเราต้องมีเสื้อผ้าดีๆไปด้วยในการพัก
โอ้ยขายของเก่งเกินแล้ว
ขายของไว้ก่อนไม่รู้อะไรขายของไว้ก่อน
เออ
ครับผมไม่ก็เรียกได้ว่าผมว่าเราได้น่าจะได้พักระหว่างทางอยู่แล้วครับผมในระหว่างการแสดงก็กว่าจะแสดงความเป็นจริงเราแสดงประมาณ
โอ้ยเสียงดังแล้ว
2-3 ชั่วโมงนี่แหละครับเพราะเราเวลาที่เหลือเนี่ยเอาไปพักแล้วก็แบบไปเติมเต็มความสุขได้อยู่แล้วครับผม
เออ เป็นแฟน
ไม่ต้องเป็นห่วงเลย
inter fan ค่อนข้างคาดหวังกับโชว์ที่แบบเฮ้ยต้องว้าวต้องแปลกตากว่าเดิมเราจะตอบสนองสิ่งนั้นไหม
จะได้เห็นหน้า
คือเลโก้เนี่ยเตรียมไว้แล้ว
เอ้ย
เลโก้เตรียมมาเยอะมาก
ก็คือโยเลย
โยนเลยแต่ว่าพูดไม่ได้ใช่ไหมน้อง
เสียดายมากเลยครับที่ไม่สามารถพูดได้ตรงนี้จริงๆ
น่าเสียดายจริง
โอ
แต่ก็รู้สึก้ว่าจะทำให้ดีเหมือนที่Alice Tour เนี่ยได้ไปทัวร์หลายๆที่ครับผม
เออ อ่ะอ่ะที่เขา request เลยที่ไทยมันมีสลิงที่นู่นจะมีสลิงบ้างหรือเปล่า
อ่ะยังไงสลิงพูดไปสิโชว์ผมไม่มีนะสลิง
รอดเลยดิ รอดเลยดิ
โยนแล้วโยนแล้ว
รอ
เออ
โอ้เรากลัวความ
รอ
โยน
สูงไง
ใช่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 
ก่อน
เออ
ก็ถ้าตรงนู้นมีสลิงในต่างประเทศเราอาจจะพาไปแบบ
สไลเดอร์
หยิบสไลเดอร์ไปก็ได้ครับเพราะว่าเรามีสไลเดอร์ทิ้งตัวอยู่แล้วใน
ใช่ แน่นอนแน่นอน
อ๋อ
LYKN
พกไป
ไม่ว่าจะเป็นพี่ตุ้ยหรือว่าพี่ฮงนะฮะอันนี้คือไฟบังคับเหมือนกัน
เออ เออ
ก็อาจจะได้เจอแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ มีการพูดคุยแหละเนาะว่าเราจะต้องหยิบอะไรไปบ้างให้มันแบบว่าเหมาะกับต่างประเทศเนี่ยครับผม
คือถ้าสลิงไม่มีอาจจะมีสลันก่อน
อ๋อ
โอ้โห
ใช่
ตัวใหญ่อีกแล้วนะ
ได้หมดได้หมดวันนี้
จะเป็นให้ได้เลยใช่ไหม
ขายของเก่ง
ขายของ
ได้
จะเอา
ขายของ
เป็นได้หมด
หน้าตัวเองติดตรงนี้ได้ไหม
ได้ต้องมีหน้าตัวเองอยู่อย่างนี้แหละปีหน้าเจอกัน
ฝากด้วยนะครับตุ้ยเอ็กซ์ลันฮะ
โว้
ถ้ามีโอกาส
ย
เอาไปทั้งวงเลย
เออ
ก็คือแต่ละที่โชว์น่าจะไม่เหมือนกันป่ะคะหรือยังไงเอ่ย
ก
อยากให้เราลุ้นแล้วกันเนาะ
็ รอลุ้นดีกว่าครับผมเพราะว่ามันก็คือความพร้อมของพวกเราด้วยแบบใช่แต่ว่ารู้สึกว่า ตื่นเต้นแน่นอนครับผมเพราะทุกครั้งที่เราแบบได้มีโอกาสได้มาซ้อมคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมันจะมีความสนุกเกิดขึ้นตลอดเวลาครับผมใช่
อ่ะฝากถึงแฟนๆรอเจอกันได้เลย เริ่ม
เริ่ม
โอเคครับครับก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะครับก็ฝากทัวร์ของ
ปีหน้า
LYKN ด้วยนะครับผมก็เป็น Dusk and Dawn Tour เนาะก็ครั้งนี้บอกเลยว่าขนอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนดูแน่นอนครับฝากด้วยครับ
ครับผมก็
เลโก้ละจ๊ะ
นอกเหนือจากนั้นก็ขอฝากทุกผลงานของ LYKN เลยครับตอนนี้ก็มากกว่า 12 เพลงแล้วแต่ว่าเชื่อว่าปีหน้าน่าจะมากกว่า 20 เพลงก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมเพราะว่า
ปล่อยอีก10 เลย
แน่นอนครับว่าการเราจะมีคอนเสิร์ตได้อีกเนี่ยเราก็ต้องมีอัลบั้มอีกสักรอบหนึ่งครับผมใช่ยังไงก็ต้องขอฝากทุกคนนะครับคอยทั้งติดตามแล้วก็คอยทั้งsupport
เอ้ย
แล้วก็คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในตลอดการเดินทางของปีหน้าเลยนะครับไว้มาสนุกกันปีหน้าครับผมขอบคุณครับ
เย
เอ
้
เลิศเลยล่ะเลิศเลย
ขอบคุณค่ะมองตรงนะคะที่เกิดไหน
นะครับ มองตรงนะคะด้วย
ขออนุญาตรีตานะครับผม
เออหลีได้เลยลูกเออ
มูเตเลิฟมูเตเลิฟ
<laughs>
อ่ะต้อง เรื่องพี่แจ๊ค อุ้ย จะถ่ายไหม วันนี้แมทนะ วันนี้เจ้าแมทนะ
ต้องกลางอันนี้นะหนึ่งสองแล้วเปลี่ยนท่านิดนึงขอหัวใจ
อ่ะถ่ายทำงานก่อน
หนึ่งสองสามโอเคต้องติดโบ ตุ้ยไม่น่าติดโบนะ
ไม่ได้ครับติดแอคช่วงนี้
นี่เขาไม่ติดโบเขาติดแอคบอก
ให้น้องถอยมา
เดี๋ยวไม่มีอะไรทำครับต้องเก็บไว้ก่อนเป็น secret
เดี๋ยวให้น้องถอยหลังมาตรงนี้เอาถอยหลังมาตรงนี้ โอเค เอากล้องนี้นะหนึ่งสอง กล้องพี่แจ๊คก่อน มาจะรีบดูเข้าไปนะ โอเค ขอบคุณพี่แจ๊คกลินเชิญค่ะ